หลายๆคนได้ดูคลิปในตัวของอาการเครียดทับซ้อนไปแล้วนะ ก็คือ 1 ไฟจะเป็นคนหงุดหงิดง่ายอะไรมาโดนเนี่ยก็จะไฟ 2 ฟลีเป็นคนแบบหนีปัญหาไม่เอาอะไร คือออกไปข้างนอกก็แบบ กลัวแบบไม่เอาอะไรนะ 3 freeze คือแบบนิ่ง มีชีวิตเหมือนไม่มีชีวิตไม่อยากทำอะไร นี่คือ3สัญญาณนะ คลิปที่แล้วสรุปอีกรอบหนึ่ง วิธีแรกนะคะ เวลาที่เราจัดการกับความเครียดเนี่ยนะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราเครียดปุ๊บ หัวใจเราเต้นเร็ว ความดันเลือดเราแบบมันสูบฉีด มันรุนแรงมาก เราแก้ไขสถานการณ์ข้างนอกไม่ได้ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะให้สถานการณ์ข้างนอกเนี่ยมาทำให้ร่างกายเราแปรปรวน เพราะมันสะสมมากๆเนี่ยมันจะไม่ดีกับร่างกายเราส่วนใหญ่ โรคจะมานะ ชีวิตเราจะเริ่มไม่มีแรงหมดพลัง วันนี้วิธีแรกอยากจะลองให้ปรับตัว หัวใจเนี่ยให้มันเต้นช้าลง เพราะหัวใจมันเต้นเร็วใช่ไหมเมื่อกี้ และ ลดความดันเลือดที่มันสูบฉีดแรงเกินไป คุณแอนเรียกวิธีนี้ว่า Ocean Breathing หรือการหายใจแบบ มหาสมุทร การหายใจแบบมหาสมุทรก็คือว่าเวลาที่เราหายใจเร็วเนี่ย เวลาเราเครียดไง หรือหายใจแบบไม่เป็นจังหวะ มันจะทำให้หัวใจกับความดันเราแย่มากเลย แต่ทีนี้พอเราหายใจแบบ ท้องทะเลอ่ะ มันจะสงบ มันจะนิ่ง นะ การหายใจแบบ Ocean Breathing คือการที่เราลองหายใจเข้านะคะ เวลาเราหายใจเนี่ยมันจะไม่เป็นจังหวะใช่ไหม ตอนนี้เราลองทำให้เป็นจังหวะดู นะ อันนี้คือหายใจเข้านะคะ 1 2 ถ้าคุณแอนทำมืออย่างนี้ 1 2 3 4 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่คือหายใจออกนะ หายใจออกลงล่าง หายใจเข้าขึ้นบน ให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ ให้เรารู้สึกถึงลมหายใจของเราเป็นเส้นตรงแบบนี้ adapt ขึ้นมาหน่อยนะ ปรับขึ้นมาหน่อยก็คือเวลาหายใจ ให้มีเสียงแบบ เชื่อมต่อเล็กๆ เหมือนเสียงท้องทะเล เหมือนเสียงมหาสมุทร ลองดูนะ ไป เห็นไหม พอเรามีเสียงเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยกลับมาอยู่กับลมหายใจของเราได้เก่งขึ้น แล้วเราจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อของลมหายใจของเราได้ดี มา เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันนะคะ พร้อมนะ เริ่ม ลองฝึกแบบนี้ดู ใครที่ ฝึกแรกๆ เสียงมันอาจจะยังไม่ ต่อกัน นะ ลองฝึก skill นี้ดู นะ ฝึกไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่า เสียง ocean เนี่ย หรือเสียงท้องทะเลการหายใจของเรามันจะลื่นขึ้น พอมันลื่นขึ้นปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มต่อกันนะ แรกๆที่ฝึกมันก็จะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ ใช้เวลานะ ทุกอย่างเป็นทักษะฝึกได้ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้เอาตรงนี้ไปฝึกก่อน ใครที่ทำได้แล้ว เดี๋ยวเราเม้นมาในคลิปนี้ แล้วก็ขอให้ enjoy กับการฝึก mindfulness นะ สำหรับคนรุ่นใหม่กันทุกคน วันนี้ครูแนนไปแล้ว สวัสดีค่ะ